หวานหน่อย
กำลังกินอยู่อย่ายุ่งกับน้อง
ทำมียิ้มหวานไหม
โอ้ยกล้วยบังหัวน้องเลย
กล้วยมันบังได้
ฟังเสียงเคี้ยวกันดิ อ่ะอ่ะอ่ะนมหมดไปกล่องนึงแล้ว เออแล้วจะไปไหนคันนี้ มิ่งไปไหนครับ มิ่งไปไหนครับ
ไม่มีครับ
หืม มิ่งไปไหนครับ
ทำไมทำไมมีสองตัวล่ะ
โอ้ อันนี้ทูลิงกินอะไรไหนโชว์ดิ กินกล้วยอบน้ำผึ้งอร่อยไหมครับ
อือฮึ
อืม เล่นน้ำเสร็จก็ กินใช่ไหม อ่า แล้วนี่จะยิงอะไรเนาะ
ปู
โอ้ จะยิงอะไรเนาะ อิ่มยัง มิ่งอิ่มยัง มิ่งอิ่มยังครับ สายพับหรือเปล่าปู่สายพับเปล่า
ไอ้ขีดที่สายพับเนี่ยโอ้